สถานการณ์ไทยกัมพูชานั้นผมไม่เชื่อว่าในระยะเวลา4 เดือนนี้เนี่ยจะยุติลงไปได้วูบวาบวูบวาบกันอย่างนั้นนะป้ายสีตีไข่อยู่ดีๆก็อ้างว่าทำปืนลั่นอยู่ดีๆใครขับรถถังมาจอด1 คันคือสารพัดเรื่องราวและต้องจับตาดูวันที่10 ตุลาที่ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยขีดเส้นตายในการที่จะผลักดันในพื้นที่ที่พี่น้องชาวกัมพูชาเขารุกคืบเข้ามาปัญหาก็คือว่าเมื่อประกาศแล้วเนี่ยถ้าทำไม่ได้ผู้ว่าสระแก้วผมไม่ต้องแนะนำก็ต้องพิจารณาตัวเองแต่ว่าถ้าท่านทำได้การแซ่ซองสรรเสริญนะครับท่านก็จะเป็นคนลำดับที่2ต่อจากแม่ทัพภาคที่2ที่กำลังจะเกษียณในวันที่30 กันยาแต่ว่าถ้าทำไม่ได้นั้นประเทศไทยมันเสียรางวัลเพราะว่าดันไปประกาศเอาจริงเอาจังถึงวันนั้นอย่าเอาคำไหนมาอ้างเพราะความจริงถ้าเขาอยู่ในราชอาณาจักรไทยผลักดันเขาไม่ออกก็ต้องจับในฐานะนี่ครับเข้าประเทศไทยผิดกฎหมายเข้าเมืองผิดกฎหมายก็ต้องจับกันจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเส้นบางๆที่จะเกิดการรบกันอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยรออยู่ข้างหน้าในอีกไม่นานนี้
เมืองโดยผิดกฎหมาย